ขอนอบน้อมคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกา ทุกท่านเด้อเนาะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ติดหนี้โยมอยู่ ติดหนี้อิหยัง ติดหนี้โยมตัวเนาะ อ่าหลวงพี่เวียนว่า เมื่อวานนี้ เอาว่าจะคุยเรื่องเด็กเด็กบ้านนอก มีหยังอ่ะเด็กบ้านนอก ชอบเสียงขิมคุณโยม เนาะว่างๆก็ ชมให้บางเด้อคุณโยมทุกท่าน เป็นธรรมะสบายๆนั่นแหละเราอยู่กับธรรมชาติ ธรรมะคือธรรมชาติ เนาะเจริญพร เอฟ ซี คุณโยม ทุกท่านทั้ง ต่างประเทศทั้งในประเทศทุกท่านนั่นแหละ ก็ จิตผ่องใสก็อยากจะ อารมณ์ดีนั่นแหละคุณโยมเรา เรา มีทั้งทุกข์คนเรามีทั้งทุกข์มีทั้งสุข อยากจะแชร์ความรู้สึกดีๆเราเล่าเรื่อง เล่าเรื่องชีวประวัติ อ่าเป็นจังไรเนาะชีวประวัติของ หลวงพี่เวียนเนาะ อ่าพระพุทธญาโณ ก็ฉายามาเป็นช่องนั่นเลยคุณโยม พระพุทธญาโณ Channel อ่าก็คิดว่า เป็นการเผยแผ่ธรรมะอ่า คละเคล้าสละ กันไปนั่นแหละมาบางบางทีก็เป็น อ่า <coughs> กิจกรรมของอุบาสกอุบาสิกาช่วง เข้าพรรษา แห่เทียนปีนี้ก็จะมีงานแห่เทียน มีขบวนนางรำ อ่าก็ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาใน ในหมู่บ้าน โยมที่เข้าวัดฟังธรรมนี่แหละ หลังจากว่างภารกิจแล้วนี่ญาติโยมก็จะมาร่วม ร่วมบุญ ร่วม ทำกิจกรรม ปีที่แล้วนี่มี บุญกฐิน ก็คิดคิดกับอาจารย์นั่นแหละอาจารย์ตอมท่านก็เกษียณนั่นแหละเป็นอาจารย์บำเหน็จบำนาญ ก็ว่าเอออาจารย์ท่านก็จบปริญญาโท ท่านก็คือเกษียณแล้วก็ว่าง จากภารกิจแล้วก็ คิดคิดอยู่ สามสี่ วันนั่นแหละว่า บุญกฐิน หลังจากหมดโควิดแล้วนี่ ก็อยากจะ ให้มีขบวนขบวน ขบวนรำ หน้ากองกฐินนะคุณโยม อพอเอ่ยบอกอาจารย์โยมอาจารย์ตอมเนี่ยท่านก็ ก็ว่าเป็นเรื่องที่ดี นั่นแหละ ก็ ญาติโยมเขาก็จะเป็นอสมอสมนี่ชอบออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์อยู่แล้ว อ่ะ ก็เออบอกเออบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ปีนี้ต้องมีนางรำอ่าก็เป็นกิจกรรมดีๆได้ออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ไม่ใช่ว่า ญาติโยมห่างเหินธรรมะไม่ใช่นะคุณโยมอ่าคือเจตนาเรานี่คิดว่า หนึ่ง มีความสมัครสมานสามัคคี อ่า สอง ญาติโยมได้เข้าวัด ถึงไม่ได้ฟังธรรมก็ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมภายในวัด อ่ามีส่วนร่วม นี่แหละแค่นี้แหละ อ่าตัดบทตรงนี้ เดี๋ยวต่อตรงชีวประวัติ อ่าหลวงพี่พุทธญาโณ เนาะ ชื่อเวียนนี้เป็นชื่อชื่อ ทางทางโลก ถ้าทางธรรมนี้ต้องเป็นฉายานะคุณโยม ใช้ฉายาที่ อุปชา ตั้งให้เนาะ ก็ พระพุทธญาโณ Channel นี่แหละเมื่อวานนี้เป็นหนี้โยม เรื่องเด็กบ้านนอก ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกคุณโยมก็อยากจะแชร์ความรู้สึกดีๆแค่นั้นแหละคือ ชอบฟังขิมจริงๆแล้วถ้าเปิดแล้วก็ อาจจะติดลิขสิทธิ์นะคุณโยม อ่า พูดถึงก็เรื่องกิเลสเนาะ กิเลสตัณหา เยอะมนุษย์ ไม่ใช่กิเลสเลย เอาเป็นว่าเป็น ที่เมื่อวานนี้อาตมาพูดไปว่า อยากมีอ่าอยากมีศีลให้ข้าพ่อข้าแม่ แม่นบ่ล่ะ อยากมีศีลให้ข้าพ่อข้าแม่ความหมายคือ เป็นพญา ก็ดู YouTube นั่นแหละคุณโยมแล้วก็เราก็เก็บสะสมความ <coughs> จดจำอ่าถ้าจำไม่หมดก็จด เอาไว้เพื่อจำ อ่า อยากมีศีลมีธรรมนี่ให้ข้าพ่อข้าแม่ ความโลภ อ่าหมายถึงที่อยู่ภายในจิตใจนี้เปรียบเสมือนพ่อแม่ อ่าเพราะจิตของเรานี้นำทาง อ่าจิต จิตของเราคิดตลอดอ่ะ คิดไปเรื่อย บางที วันหนึ่งนี้จิตของเรานี้จะคิดเรื่อยเปื่อยก็ได้ ได้หมดทุกคน อ่าก็ต้องข่มจิตใจนั่นแหละต้องมีธรรมะข่มจิตใจ ไปยาวอีกเดี๋ยวจบไม่เป็นเนาะ ก็สมัย <coughs> เป็นเด็กนี้โยมพ่อโยมแม่ ทำไร่ทำนานั่นแหละคุณโยม อ่ากสิกรรม อ่ามีนาห้าสิบไร่นะโยมพ่อโยมแม่นะมีลูกสิบสิบสิบ สิบเอ็ดสิบสองคน อืมตอนนี้ก็ ห้าสิบ ห้าสิบแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างก็ล้มหายตายจากไปนั่นแหละคุณโยม ชีวิตมนุษย์เราก็ ไม่ถึงร้อยปี เนาะ เราก็รู้ว่า เกิดตอนแรกเป็นเด็กนี่ มนุษย์เราเกิดมานี่ ต้องตายด้วยเหรอเพราะเราไม่เคยเจอในครอบครัว อ่าพ่อแม่ก็หา ทำไรทำนาหาปูหาปลามาเลี้ยงจุนเจือครอบครัวนะก็เราก็คิดแบบเด็กบ้านนอกอ่ะ ซื่อๆโง่ๆอะไรประมาณนี้เออยังไม่ยังไม่รู้อะไรหรอก ก็ <coughs> ก็เข้าโรงเรียนตามเกณฑ์เจ็ดปีนี้จะเข้าปหนึ่ง อ่าอยู่โรงเรียน หนองบัวรีราชอุทิศ จังหวัด โคราชบ้านเองนี่แหละคุณโยมก็เรียนตามเด็กบ้านนอก ทีนี้ก็เรียนปะน้ำก็ท่วมมาแล้วก็ไปเรียนเดินไปเรียนนะ เกือบกิโลอะ เดิน ก็เพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายไป ก็หลังจาก ผ่านไป ชั้นประถมหกปีแล้วก็จบ จบแล้วก็ตามความรู้สึกของเด็กเนาะโยมพ่อนี้ชอบ อยากจะให้มีอาชีพโยมพ่ออยากให้มีอาชีพโตไปจะได้มีอาชีพซ่อมรถ แต่เราก็โยมพ่อไม่รู้หรอกว่าเราชอบหรือไม่ชอบ ทีนี้โยมแม่นี้ มี ทำนาเนาะ ไถไถวัวไถควายนะคุณโยม อาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน ไถวัวไถควายทีนี้ โยมแม่นี้มีควายสิบ สิบ สิบห้าตัว ลูกเขาก็โตบางคนก็โตพี่สาวพี่ชายก็โตไปทำงานแล้วแหละนี่เราก็จบป หก จบป หก นี่เอ๊ะโยมแม่ก็คิดว่าจะให้ทำอะไรล่ะ ก็ โยมแม่นี่คุยนั่นแหละรับประทานอาหารอยู่นี่โยมแม่ก็จะคุยว่า ไอ้นาย ไปเลี้ยงวัวให้แม่ไปเลี้ยงควายให้แม่นะเดี๋ยวแม่จะให้วันละห้าบาท อืมเราก็ฉุกคิดนะเพราะว่ายังไม่ได้เรียนต่อมหนึ่งอ่ะคุณโยม หลังจากจบป หก แล้ว ก็โอเค อืมก็คิดว่าตกลงโอเคนั่นแหละ <coughs> ก็พูดกับแม่แค่ สามสี่คำว่า วัวควายตั้งเยอะจะไปจำหน้าตามันได้เหรอไปปนกับวัวควายคนอื่นน่ะจะทำยังไงอ่าโยมแม่ก็บอกว่าก็เลี้ยงไปเดี๋ยวก็จำได้เองนั่นแหละเออ ก็หลังจากนั้นก็ใช้ชีวิต หนึ่งปีสิบสองเดือนนะคุณโยม คือเราก็ไม่ได้นับดอกว่า จะต้องเลี้ยงหนึ่งปี แล้วจะไปไหนต่อ อ่าก็เลี้ยง ไปหนึ่งปี หลังจากโยมพ่อโยมแม่ทำไร่ทำนาก็ไปที่ที่ไม่มีไร่นาเป็นทุ่งทุ่งหญ้าอ่าแม่น้ำมูลบ้าง อ่าเป็นวังบ้างอ่าวังหัวควายวังวิทย์วังหมูนี่แถวบ้านจะมีคลองแม่น้ำก็ไปเลี้ยง บางทีข้ามน้ำมูลต้องจับหางวัวหางควายนี่ข้ามนะ อ่าลูกลูกมันก็จับหางแม่มันข้ามน้ำมูล น้ำไหลเชี่ยว ห่อข้าวแล้วก็มีวิทยุ ข้ามน้ำไปมาวันหลัง <coughs> ก็ทำอย่างนี้ ข้ามไปเพราะว่าวัวมันจะต้องข้ามแม่น้ำมูลไปกินฝั่งนู้นมีหญ้า วันดีคืนดีทีนี้ ลูกข้ามน้ำมูลเนี่ยลูกลูกควายอ่ะ มันมาว่ายมาแล้วมาถูกเจ้าบังเกาะหลังแม่มัน บังเอิญมามาถูกเราอ่ะโยมเราก็ต้องปล่อยห่างควาย ให้ร่างกายของเรานี่ไหลไปตามน้ำเพื่อจะให้ถึงฝั่งอีกฝั่งนู้น อ่าทีนี้ แม่น้ำมูลนี้มันก็มีเบ็ดเบ็ดลาวอ่ะที่เขาผูกยาวแล้วก็มัดมัดมัดเอาไว้ให้ปลามาติด เคราะห์ร้ายเราไปติดนะคุณโยม อนิจจังวัฏสังขารา ติดที่นี่ด้วยแรงดันของน้ำเบ็ดเบ็ดมาเกี่ยวที่อาจจะเป็นกรรมก็ได้นะ หรือชาติก่อนชาติอะไรเราไปหรือว่าชาติที่ ปัจจุบันเราไปใส่เบ็ดแล้วมันมาเกาะปากปลายไหมเวลาเราใส่เบ็ดทีนี้ก็คิดเป็นกรรม มาเกาะที่หัวเข่า แรงดันของน้ำนี่เบ็ดเบ็ดใหญ่นะเบ็ดปลาปลาชะโดปลาช่อน เกาะเนื้อ แรงดันของน้ำเนี่ย พัดให้เราไปนี่เนื้อมันขาดอ่ะ หลุด ก็รอดแล้วจมน้ำสองสามครั้ง ตายเนี่ยยังไงก็คิดว่าตายนะติดเบ็ดถ้ามันลึกกว่านั้นก็ ติดเบ็ดตายอ่ะคุณโยม ทีนี้เนื้อมันขาดเบ็ดเกี่ยวด้วยแรงดันน้ำเกาะอีก เกาะที่เท้าอ่ะนิ้วเท้าอยู่ อืมก็คิดว่าห้าสิบห้าสิบนั่นแหละความรู้สึกเป็นเด็กไม่รอด แรงดันของน้ำเนื้อขาดอีกครั้งที่สองหลุดไปข้ามไป ก็ <coughs> อยู่แบบนี้ประจำ เช้าก็ห่อข้าวไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกับเพื่อน อ่าทีนี้ก็คิดนั่นแหละวันดีคืนดีก็เลยคิดว่า เอ๊ะชีวิตครบสิบสองปีแล้ว อ่าหนึ่งปีแล้ว หลังจากจบป หก มองเห็นว่า ตามภาษาของเด็กบ้านนอกนั่นแหละเนาะคิดว่าโยมพ่อพ่อเป็นเป็นเด็กเนาะ ถ้าผมไปบวชเรียนเด้ง บอกกับพ่อแบบนี้เช้ามาโยมพ่อก็พาไปวัดใหม่หนองบุรี ไปฝาก กับหลวงพ่อพันธ์คือปลงผมหรือโกนหัว ใส่ผ้าขาวอ่ะเฉียงบ่าแบบนี้เป็นเหมือนพราหมณ์อ่ะเหมือนชุดนาค ก็พาไปหาหลวงพ่อ ก็เกิดความดีใจนั่นแหละคุณโยมคือเรา จะได้มีโอกาสศึกษาพระธรรม ก็คิดเองอ่ะคิดเองคุณโยมพ่อก็สนองให้ ก็เป็นโมทนาบุญ โมทนาสาธุกับตัวเองนั่นแหละหลังจากนั้นก็เรียน เรียนที่วัดใหม่หนองบุรีนี่แหละศิษย์หลวงพ่อพันธ์ พระครูวิจิตรสมณคุณ โรงเรียนวิจิตรสมณคุณ ก็มีพระภิกษุสามเณรเรียน หลังจากนั้นก็จบ จบม สาม สองปีหกเดือนนะ เจ้าคณะอำเภอชุมพวงนี่ก็ ไปฝากฝากที่พิมาย นำนำไปเรียนต่อ ไปนี่ไหนองค์ไหนจบแล้วจะพาไปเรียนอ่าถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกหลวงตาเด้ออ่า สบงจีวรไม่มีใช้อ่าก็มาบอกหลวงตา <coughs> ท่านก็บอกแค่นี้แล้วเราก็ไปเรียนที่ พิมาย วัดเดิมวัดเดิม อำเภอพิมายหลังปราสาทหินพิมายนะคุณโยม อ่า ก็ใครเคยผ่านไปผ่านมาก็น่าจะ <coughs> เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่า เลยไปอีกก็จะเป็นอ่า เป็นไทรงามอ่าไทรงามนี่จะมีอาหารเยอะแยะเลยนะ มีส้มตำโคราชมีโคราชอ่าไปทำบุญอ่า ให้อาหารปลาไปปล่อย ปล่อยสัตว์ปล่อยอะไรสะเดาะเคราะห์ก็ว่ากันไปนั่นแหละ ที่ไทรงามอ่าหลังจากนั้นก็จบ จบม หก นี่วุดวุดวุดอยู่ข้างหลังนี่คุณโยม จบมาพิมาย วัดเดิม อ่าอำเภอพิมายตอนนี้ก็หลายปีแล้วเลยไม่ได้ไปเยี่ยมสักที อ่าตั้งแต่ ออกจากเรียนเรียนจบแล้วเพื่อนเพื่อนเขาก็จบด็อกเตอร์เป็น ทหารเป็นตำรวจเป็นครูบาอาจารย์เยอะแยะมากมายอ่าทีนี้เรามาพูดถึง เด็กบ้านนอกเนาะเราก็เป็นความเป็นเด็กบ้านนอกก็ <coughs> ชอบ ได้มาศึกษาธรรมะอ่า ได้มาเรียนเกี่ยวกับธรรมะนั่นแหละคุณโยม ก็นำหลักธรรม หลักธรรมนี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันอ่าหนึ่ง เรานับถือศาสนาพุทธอ่าต้องมีไตรสิกขา มีศีลมีสมาธิมีปัญญา อ่า อ่ามีศีลถือศีลห้านี่แหละเราได้มาศึกษาแล้วเราก็ รู้กว้างนั่นแหละ อ่าทีนี้ก็วันนี้ก็มีโอกาสติดตามพระครูศรี ปริยัติวิทูลเจ้าคณะตำบลบ้านดูนั่นแหละคุณโยม ไป พระธรรมทูตเนาะไปจาริกธรรมเหมือนพระพุทธองค์เผยแผ่ เผยแผ่ พระธรรมวินัย ก็มีแต่ท่านอาเสวนากับญาติโยมนั่นแหละก็ แฝงธรรมะ อยู่กับธรรมชาติก็คือธรรมะพูดเห็นท่านพูดโอ้สุดยอดเป็นไอดอลนั่นแหละคุณโยม <coughs> วันนี้ก็มาใช้นิยมไม่ใช่เนาะก็คือเล่าชีวประวัติ เป็นยังไงอะไรยังไงมายังไงเนาะก็เป็นเด็กบ้านนอกนี่แหละ ส่วนมากก็ ในเมืองก็เคยได้สัมผัสเหมือนกันนะคุณโยมเสียงสี โลกภายนอกนี่วุ่นวายเนาะแต่เขาก็มีโยมอย่างญาติโยมเขามี ฐานะมีครอบครัวเขาก็สู้นะ สู้ชีวิต อของเราก็พูดถึงว่าศึกษาหาความรู้แล้วมีความรู้ก็เผยแผ่ เพราะประเทศไทยนี่มีมีหลายศาสนา ศาสนา พุทธ อันดับที่เท่าไหร่ละสี่ คริสต์อิสลามฮินดู อะไรเยอะแยะลัทธิก็มีเยอะแยะ เนาะก็อิสระ อิสระเสรีเลือกเลือกนับถือ อ่าสำหรับคนที่ไม่มีศาสนาก็มีอ่าก็ search ดูใน Google นั่นแหละคุณโยมหนึ่งล้านประมาณหนึ่งล้านสองสองแสนกว่า อ่าบทเรียนเขียนอ่านมาแล้วแล้วก็ตั้งแต่เป็นสามเณรแล้วก็อยู่ในพระธรรมวินัยนั่นแหละคุณโยม ก็นำพาชีวิตก็ส่วนมากก็จะนำนำความรู้ ความรู้มามาเผยแผ่ก็คือ เทศ ช่วงช่วงเข้าพรรษานี้ ที่วัดนี้จะเป็น หมุนเวียน หลังจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเทศแล้วครั้งที่สองก็จะเป็นพระภิกษุ พระภิกษุที่อยู่ในอาวาส ในวัดนั่นแหละหมุนเวียนเปลี่ยนกันเทศ โปรดญาติโยมส่วนมากก็ไม่มี ไม่มีวัยรุ่นหรอกคุณโยม ส่วนมากก็มีผู้แก่ผู้เฒ่าโยมพ่อโยมแม่เนาะที่ท่านเป็นพรหม ก็สืบสานสืบสืบทอด ไว้ให้ลูกหลาน อ่า ก็เทศกัน รูปละหนึ่งกันอ่า บางรูปก็ อ่านอ่าเทศเทศอ่านเอานั่นแหละไม่อะไรมากมายหรอกก็อ่าน ก็ได้ความรู้จากหนังสือหนังหาก็พูดปากเปล่ายังผมอาตมาก็ ยังพูดปากเปล่ายังไม่ไม่ไม่เก่งนะคุณโยม อ่าก็อาศัยนิดๆหน่อยๆนั่นแหละก็ฝึกปรือไป ติดตามพระธรรมทูตก็เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์นั่นแหละเนาะ อันนี้ก็เป็น อ่า เรื่องราวเรื่องราวของเด็กบ้านนอก อ่าโยมเพื่อนนี้เป็นด็อกเตอร์แล้วนะคุณโยมอาจารย์สุภีทุมทอง ท่านเรียนเก่งนะเป็นโยมเนี่ยเอา ท่านลาสิกขาไปแล้วแหละ อยู่บุรีรัมย์เนาะก็สมัยเป็นสามเณรเรียนด้วยกันเนี่ย เรียนเก่งนะ สมองความจำดีอยู่บุรีรัมย์ อ่า ภาษาอังกฤษนี่เกรดสี่อ่าบาลีนี่เกรดสี่ อ่าฟิสิกส์เกรดสี่ เคมีเกรดสี่ชีวะเกรดสี่ ธรรมะเกรดทุกทุกทุกวิชาท่านเก่งทีนี้ ท่านก็ มีโอกาสได้ไปเป็นวิศวกรเนาะไปสอบเอนทาน ไปสอบเอนทานก็ติดเพื่อนบางคนก็ติด ทหารอากาศทหารเรือเป็นตำรวจ โยมอำนาจนี้อยู่พิมายเป็นตำรวจ หลวงพี่เวียนมีเพื่อนเป็นตำรวจด้วยเนาะ <coughs> บางคนก็เป็นอาชีพค้าขายค้าขาย ขายเสื้อผ้าเด็กก็แล้วแต่ คนที่ชอบนั่นแหละคุณโยมคือก็เหมือน ในหลวงท่านเขียนเอาไว้ จัดเอาไว้ว่าการประกอบอาชีพ ใดๆก็ตามหากไร้ซึ่งธรรม ใจเราขาดไม่มีที่พึ่ง ใจเราขาดที่พึ่ง ใจเราก็ไม่มีที่พึ่งประมาณนี้เดียว ก็ต้องใช้ธรรมะ ทุกอาชีพทุกสาขานั่นแหละ นำธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างพ่อแม่ของเราอ่ะโยมพ่อโยมแม่เรานี่ท่านเป็นพรหมเนาะก็ท่านก็ โอ้ธรรมะฉันก็ไม่ไม่รู้ดอกไม่ไม่เก่งดอกอ่าภาษาโคราชเนาะ ก็ เราจะมองเห็นว่าเอ๊ะท่านมีเมตตาเนี่ย อ่า มีกรุณาเนี่ย มีมุทิตา มีอุเบกขา ก็หลักของผมท่านก็ โยมแม่จบปสองนะ คุณโยมปสองสมัยก่อนอ่ะอ่าก็เรียน โรงเรียนนั่นแหละเนาะก็มีปปเจ็ดท่านก็เก่งธรรมะนะ อ่าพระโยมพ่อโยมแม่ทุกท่านนี้ใช้หลักของพรหมเท่านั้นเลยพรหมวิหารสี่ มีเมตตา ปรารถนาให้ คนอื่นมีความสุขมีกรุณา ปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตา ความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีเบกขาความวางเฉยเนี่ยเราจะมองเห็นว่าเอ๊ะโยมพ่อโยมแม่ก็ใช้หลักธรรมนะ เนาะ มา มาแนะนำสอนลูกสอนหลานเนาะ <coughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกคุณโยมก็เมื่อวานนี้อาเสวนาเนาะอาเสวนาก็ โยมก็ชมอยู่สิบยี่สิบนั่นแหละเนาะโอ้ เอฟ ซี ก็ขอขอบคุณก็ยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปคอมเมนต์ คอมเมนต์ของ ทุกท่านที่โพสต์นั่นแหละ ปกติก็มีเวลาอยู่เนาะทีนี้ก็ทำโน่นทำนี่ประชุมบ้าง งานคณะสงฆ์วิ่งหัวหมุนนะคุณโยมอ่านี่ก็พักผ่อน ว่างๆก็กวาดลานวัด อ่าทุศลาอะไรประมาณนี้เนี่ย อ่าปีนี้ก็ พระภิกษุรูปไหนจะมาจำพรรษาด้วยก็มาเด้อครับนิมนต์เนาะวัดพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ปกติพระภิกษุตอนนี้มีสี่รูปครับถ้าว่าห้ารูปนี้ก็จะ รับกฐินได้เนาะไม่ เป็นตามวินัยพระธรรมพระวินัยอ่ะ ก็ช่วงเข้าพรรษานี่ก็จะมีเทศนาธรรมอ่าก่อนเข้าพรรษาก็จะมีแห่เทียน ใช่ไหมอ่ามีปีนี้จะยิ่งใหญ่อลังการเลยแหละเนาะนำพาญาติโยมทำอ่าก็ถือเป็นว่า เป็นคุณธรรมจริยธรรม อ่า สิ่งที่ไม่ผิดศีลธรรมนั่นแหละ แล้วก็สิ่งที่ไม่เป็นทุกข์เนาะ <coughs> หลายสิ่งหลายอย่าง ต้องมา ทำให้มีความสุขนั่นแหละมนุษย์เราพระพุทธองค์ท่านสอนว่า ทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค อริยสัจสี่เนี่ยมนุษย์คนเรานี่ทุกข์เพราะอะไรนะทุกข์เยอะแยะมากมาย อ่าอย่างญาติโยมเนี่ย ทำงานเงินเดือนสองสามหมื่นบางบางทีโยมเขาก็ไม่พอใช้นะก็จะเกิดทุกข์อ่าดาวรถส่งบ้าน ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ส่งลูก นะ สุดยอด อืมเก่งอ่ะคุณโยมก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนั่นเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นเสวนา อ่าเดี๋ยวเป็น หัวข้อของเด็กบ้านนอก อ่าเป็นเรื่องราวชีวประวัติ สั้นๆนั่นแหละคุณโยมก็อย่าไปซีเรียสเพราะ เป็นธรรมชาตินั่นแหละทีนี้ก็ ส่งท้ายนิดนึงอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับตัวอาตมาเนี่ยตอนนั้นเป็นสามเณร เป็นสามเณรทีนี้เกิดความผูกพันอยู่กับไร่นาคุณโยมทีนี้เราไปไปอยู่วัดใช่ไหม อ่าไม่ใช่ตัดหางปล่อยวัดนะคือได้ไป เรียนศึกษาพระธรรมวินัยนี่แหละ อ่า ก็คิดถึงไร่นา เพราะว่าเราเคยไปหาปลากับโยมพ่อใช่ไหมอ่าโยมพ่อก็ขุดหลุมอ่ะอ่าทุ่งนาเป็นสี่เหลี่ยม อ่า ภาษาโคราชเรียกบิ้งนาอ่าเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มุมมุมสระเนี่ยจะเป็นมุม โยมพ่อจะก็จะขุดหลุมอ่าขุดหลุมก็ แล้วก็ลูบๆเอาทำให้ให้ให้ปลามันจะหนีอ่ะ อ่าพอพอกลางคืนปลามันจะขึ้นไปปลาหมอปลาช่อนปลาอะไรมันก็ลงลงตกหลุมไปเช้ามาก็ ถือหมวงถือของ เอื้อนว่าข้องเนาะภาษาอีสาน อ่าไปกับโยมพ่อก็จะใส่อ่ะ ใส่เอาปลา โยมแม่ก็จะหาไปขายก่อนที่ข้าวจะสุกอ่ะ อ่าก็อยู่แบบธรรมชาติ ไปขายได้สมัยก่อนโยมพ่อแม่ก็ขายปลาก่อนที่ข้าวจะสุกก่อนจะได้ เก็บเกี่ยวข้าวอ่ะอยู่ก็คิดถึงอ่ะเป็นสามเณรทีนี้ อาตมานี่เดินจากวัดใหม่หนองบุรีไปถึงไปถึงนาโยมแม่นี่ สิบสี่โลนะคุณโยม ถ้าทุกวันนี้ไม่เดินแล้วไกล ก็คิดถึงความคิดถึงอ่ะไม่มีโยมพ่อโยมแม่อยู่ไร่นานะ ก็ เดินไปไปรูปเดียวอ่ะเป็นสามเณรไปน้ำก็ไม่ห่อไปเดินไปผ้าจีวรห่มไปดิบดิบดิบห่มไป จีวรสีเหลืองห่มเดินไป ไปเดินรอบไร่นาห้าสิบไร่ของโยมแม่ คือคิดถึงอ่ะคิดถึงบรรยากาศครับ ทีนี้ กลับ อ่าดูชมเบื่อแล้วบรรยากาศท้องทุ่งนา อ่า นี่ถ้าเป็นพระภิกษุในช่วงเข้าพรรษาไม่ให้ไปเดินนะเพราะว่าเป็นอาบัติเหยียบเหยียบข้าวเหยียบน้ำโยมก็ต้องทำวัดสวดมนต์เทศนาธรรมศึกษาเราเรียน อ่าทีนี้ ประมาณบ่ายนี่แหละบ่ายก็เดินกลับ เอาวันนั้นเป็นน่าจะเป็นวันเสาร์แล้วไม่ได้เรียนธรรม <coughs> ก็เดินไปได้ประมาณถึงหมู่บ้านนะ เลยหมู่บ้านคุณละครไปอ่าก่อนก่อนจะถึงนานะ ทีนี้ มีมอเตอร์ไซค์โยมมานะ ก็บอกว่าอ่ะสามเณรจะไปไหนครับอ่าโยมก็ใจดีนะโยมมีเมตตาบอกว่า สามเณรก็บอกว่า สามเณรเวียนนั่นแหละ ไปวัดใหม่หนองบุรีครับอ่านิมนต์นิมนต์ขึ้นรถผมเดี๋ยวผมจะไปส่ง โยมโยมก็มาจากประเทศนะมั้งเนาะ รถมอเตอร์ไซค์อ่ะ รถเขาก็ต้องใช้น้ำมันนะโยมที่นี่เราก็คิดว่าเราไม่มีปัจจัยอ่ะ อ่าก็ไปกับจีวร ก็มีแต่ชุดจีวรอ่ะปัจจัยไม่มีสักบาท โยมก็ไม่เป็นไรเณร ไม่มีเงินเดี๋ยวผมฮะนิมนต์ขึ้นนิมนต์ขึ้นผมไปส่งอ่ะ ก็เราก็คิดเกรงใจความเกรงใจ เนาะ ความเกรงใจก็เลย ก็ขึ้นไปก็ไปส่งอ๋อก็ไปส่งถึงวัดใหม่หนองขอบคุณโยมเด้อโยมใจดีเนาะก็มีน้ำใจอ่ะ มีเมตตา ก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมเลยตอนนี้หลายปีแล้วแหละสามสิบปีสี่สิบปีแล้วไม่ไม่ได้เจอหน้าโยมทันทีเพราะว่าเราก็ไม่ไม่รู้จักเขาไม่รู้จักโยมอ่ะ ก็อนุโมทนาบุญอันนี้ก็เป็นเรื่องราว <coughs> ที่เดินไปนา ห้าสิบไร่ของโยมพ่อเนี่ย เดินไปสิบสี่กิโล อ่าก็คิดว่าจะเดินกลับอีกสิบสี่กิโลนั่นแหละ แต่ทุกวันนี้ไม่มีใครเดินแล้วเนาะมีแต่คุณโยมมีแต่รถ สะดวกสบายบ้านหลังละสองคันสามคันแต่ไม่รู้ว่าโยมทุกข์หรือเปล่านะเพราะ ไหนจะค่าน้ำมันไหนจะค่างวดรถไหนจะค่าประกัน อ่าชั้นหนึ่งเนาะจิปาถะอ่าแล้วก็มองภาพเฉยๆหรอกเนาะ ท้ายสุด อ่าท้ายสุดก็ใช้นิยมแล้วเด้อ ว่าจะเล่าเรื่องเด็กบ้านนอกให้ฟังเนาะ ก็เป็นเรื่องราวธรรมชาตินั่นแหละคุณโยมก็ บางบางครั้งบางทีอ่ะ ก็คิดถึงคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอ่าอดีตสิ่งไหนดีเราก็คิดเอาเก็บมามาคิดนั่นแหละ อ่าก็ภูมิใจแล้วก็มีความสุขอ่าสิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บมาคิดนะ เพราะถ้าจะทำให้เกิดความทุกข์อ่า ทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคนี่ทุกข์นี่คือปัญหาเลยนะ อ่าซื้อเลขงวดนี้ไม่ถูก ทุกข์เลยหมดร้อยหนึ่งอ่า ซื้อเลขงวดนี้ถูกสุข ก็คละเข้ากันไปนั่นแหละเนาะตามโลกโซเชียล เฟซบุ๊ก นี่พอ พอหวยออกแล้วก็จะโพสต์กันบางคนก็โพสต์ฮาๆขำๆนั่นแหละแล้วเป็นเรื่องซีเรียสเนาะ อ่าก็เป็น ธรรมะ วันนี้จิตแจ่มใสเนาะคุณโยมก็ฝากติดตาม ก็ ทุกท่านนั่นแหละก็ขอขอบคุณขอเจริญพรเนาะบาสุบาสิกาทุกท่าน ท้ายสุดก็ไม่มีอะไรมากนอกจากคำอวยพรเนาะก็ได้มาเห็นหน้าค่าตากันก็นี่แหละหน้าตาหลวงพี่เวียนเนาะ ก็ไม่ได้ใช้แอปนะเป็นสดๆเลยเป็นกุฏิ กุฏิเล็กๆนี่แหละคุณโยม อ่าก็อาศัย จำวัดอ่าพอได้พักผ่อนแค่นั้นแหละไม่ต้องหรูหราหรอกเนาะชีวิต ชีวิตไม่ติดหรูเนาะเจริญพรเนาะก็ขอให้มีอายุวรรณสุขภาละทุกท่านเนาะ กิจการงานสิ่งใดที่ญาติโยมทำก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอ่ะ มี มีเงินมีทองมีอายุวรรณะทุกท่านอ่าแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงสุขภาพกายสุขภาพใจนั่นแหละ เนาะ <coughs> ก็ขอเจริญพรเนาะ